สวัสดีตอนเย็นครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะฮะ ที่ท่าเรือ ที่ท่าเรือปิ่นเกล้า นะฮะ ท่าเรือปิ่นเกล้านะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ท่าเรือพระปิ่นเกล้าบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะสวยงามครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม
ก็จะขออนุญาต
เรือเพิ่งไปน้อง เรือเพิ่งไป เรือเพิ่งไปเออ วิ่งเร็วไม่ได้เขาจับความเร็ว
มาแล้วธงส้ม
วิ่งเร็วไม่ได้ขนส่งก็จับความเร็วอยู่
โหน้ำเยอะขนาดนี้วิ่งเร็ว
ใช่ เนี่ย ระดับน้ำมันถ้าหนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์นี่มันใช้ความเร็วไม่ได้เลยนี่หนึ่งจุดสามใช้ความเร็วได้จากเคยใช้ได้เจ็ดสิบเหลือมาแค่สามสิบ
ๆอ๋อนั่นความเร็วเหรอ
ลดไปครึ่ง ใช่ ไม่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 ระดับระดับสูงของน้ำ
ความสูงของน้ำ
อันนี้เรืออะไรพี่อันนี้เรือโดยสาร
ส้มเรือธงส้มเรือธรรมดา
อ๋อ เรือด่วนเจ้าพระยาหนึ่งศูนย์แปดนะฮะ
อย่าประมาทอะไรที่เขาห้ามก็
ใช้บัตรและบิดใจ
ก็
ลดสองบาทนะฮะ เออ
บางคนก็บอก
นะฮะ
ไม่เป็นไรเลยนอนได้แม่งเตรียมตัวเหอะสัตว์
เนี่ยฮะบรรยากาศบรรยากาศเรือ เรือแม่น้ำเจ้าพระยานะโอ้คลื่นแรงฮะ มาก็คลื่นแรง
เอาเข็มเจาะเข้าเนื้อไม่เรื่อง
เนี่ยเขานอนนอนอยู่
ผู้โดยสารหนึ่งร้อยยี่สิบคนผู้โดยสารก็ลง
ปิดจานปิดอะไรเลย
โอ้บรรยากาศนะฮะ
เช้าสอง
สวยงาม
แล้วคุณต้องไปลงท่าช้างหรือว่าวัดอรุณ
รถเมล์รับจ้าง
แล้วข้ามฟาก
ประจำทาง เฮ้ย เรือด่วนเจ้าพระยา อันนี้ก็ที่เรามองเห็นนี่ก็เป็นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งพระนครนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งธน
ตรงข้ามวัดอรุณเลยครับใช่เลือกได้สองทางได้
นะฮะ
รอตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ใช่ใช่เจ๊ก็รอไปเหมือนกันแหละ เจ๊
สวยงามครับสวยงามบรรยากาศสวยงาม เรือเข้าท่าแต่ละแต่ละทีนี่ก็คลื่นแรงเหมือนกันนะฮะ
เราจะปรับเป็น
เป็นวิถีของคนไทยนะฮะการ การอาศัยอาศัยน้ำไม่ว่าจะอุปโภคบริโภค
เขาก็ไม่เคยไม่เคยกวนนะแบบมี
วันนี้ก็เป็นวัน อังคารหรือเปล่า ที่ยี่สิบสี่ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ รอรับนักท่องเที่ยวฮะ นักท่องเที่ยวล่องเรืออยู่ นักท่องเที่ยวล่องเรือไป ไปวัดอรุณนะฮะ ก็จะมาขึ้นท่านี้แหละฮะ ขึ้นท่าน้ำนี้ นะฮะ อ่า รอสักพัก โอเคครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ